สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆเจอกันอีกแล้วครับยามค่ำคืน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง จงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ และทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้ สวัสดีครับพี่น้องสายเลือด LUNC Thailand นะครับลูน่าคลาสสิกเรานะ ดูกราฟวันนี้ครับ แม้50 เฮิร์ตซ์ 60 เฮิร์ตซ์เลยนะครับ 220 โวลต์เลย เดินเป็นกระแสสลับไฟฟ้ากันไปเลยทีเดียวครับ เป็นกราฟที่เดินไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ดูสินะครับเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะครับ อันนี้กราฟแบบ 50 เฮิร์ตซ์ กระแสไฟฟ้ากระแสสลับเข้าไปดูข้างในดีกว่า พอกดเข้ามาข้างในทุกครั้งเราก็จะเจอคำเตือนอันนี้นะครับคำเตือนอันนี้ก็คือถ้าเกิดเหรียญเนี่ย ต่ำลงไปที่จุด 0.0003 ตัวนะครับ แล้วก็ 1 เนี่ย ก็จะหมายถึงว่าจะหยุดการซื้อขายชั่วคราว ก็คือแบบว่าไม่ให้พินาศนะ แต่ ถ้าใครจะตั้งขายไอ้ตั้งซื้อตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับ อันนี้ ยังไม่เคยทดลอง แต่ตัวผมเองอ่ะ ผมตั้งซื้อไว้ที่ 0.002 ถึง 0.003 นะครับ แต่มันก็ไม่เคยลงมาสักที ตั้งแต่มันหลุดเพกมารอบนั้นก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะครับ ก็ เลย ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไหมนะครับ ก็ลองตั้งได้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยผมก็เดาเอานะครับ เพราะมันไม่เคยลงมา แต่ถ้าลงมาก็มหาศาลนะครับ แล้วมันก็เสี่ยงที่จะ เป็นศูนย์นะครับ การเล่นเหรียญตัวนี้นะครับ ผมต้อง บอกก่อนนะครับว่า ต้องเป็นเงินที่เราพร้อม ที่จะเป็นศูนย์ได้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่พร้อมที่จะเป็นศูนย์ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับ หรือซื้อเฉพาะที่เราสามารถรับ การเป็นศูนย์ได้เท่านั้นนะครับ เพราะถ้ามันเป็นศูนย์ขึ้นมา เราเสียใจเพียงคนเดียวไม่เท่าไหร่ และคนในครอบครัวเรา จะทำยังไงนะครับ ถ้าเงินตัวที่เราลงทุนไปเป็นเงินร้อนนะครับ ว่าเราไม่สามารถถือได้ยันสิ้นปีหรือยันกลางปีหน้าได้นะครับ ก็ไม่ควรจะเอามาเล่นนะครับ ก็คือไม่ควรจะเอามาซื้อเหรียญตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เป็นการห้ามนะครับ เพราะทุกคำพูดผมทุกคลิปเนี่ย ที่ผมลงเนี่ยก็คือเงินที่ผมพร้อมที่มันจะเป็นศูนย์ได้นะครับ แล้วก็ ผมพูดทุกคลิปนะครับ ก็คือตัวผมเองลงทุนเองนะครับ เจ็บเองเล่นเองเจ็บเองนะครับ แล้วก็ เสียเงินเองนะครับ เป็นเพียงแค่มาบอกเล่าเรื่องราวว่าผม ใช้เงินซื้อเหรียญ อย่างนี้นะแบบนี้นะอะไรประมาณนี้ครับคือมาเล่าประสบการณ์ไม่ได้ มาอวดรู้อวดเก่งแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าผมแค่มาเล่าว่าผมเทรดแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ ช่วงหลายวันเนี่ยกราฟเนี่ยไม่ขยับเลยนะครับ ผมว่าน่าจะรอข่าวนะครับรอข่าวที่จะมา ในอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับที่ว่า จะเริ่ม ประมาณตี 3คืนนี้มั้งนะครับจะเริ่มประมาณตี 3คืนนี้อันนี้ก็ยังไม่ยืนยันนะครับผมข้อมูลผมก็ ไม่ยืนยันนะครับแต่เดาๆนะครับก็ว่าน่าจะตี 3คืนนี้จะเริ่มมีการ เดินเครื่องนะครับแต่เดินเครื่องยังไงผมไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ แล้วก็ การซื้อขายครับวันนี้รู้สึกจะซื้อขายน้อยมากนะครับแค่หมุนเวียนอยู่ประมาณ5ล้านเองนะ5,100,000นะครับถือว่าน้อยครับน้อยน้อยน้อยอยู่วันนี้น้อย คือ วันนี้ เห็นไหมครับ400ล้านไม่เห็นเลยเห็นไหมครับ มี14ล้านตรงนี้เองที่มากสุดนะครับ แล้วก็4ล้าน20ล้าน3ล้าน5ล้าน32ล้านมีอยู่ประมาณนี้เองครับไม่มีมากกว่านี้เลยนะครับ วันนี้มันนิ่งมาสภาพเนี้ยหลายวันแล้วนะครับ เพราะว่า มันแปลกๆนะครับเหมือนรอเวลาที่จะปะทุ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าถ้าวันที่27นะครับก็คือวันนี้23นะครับมันจะเริ่มตั้งแต่24 24 25 26 27เนี่ย ก็คือ24 25 26 27ก็คือเริ่มหลังตี 3เนี่ยหลังจากผมอัดคลิปเนี่ยผมคิดว่าราคาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ผมคิดว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ ดีขึ้นนะครับก็คืออาจจะพุ่งขึ้น อันนี้เดานะครับอย่าไปคาดการณ์อย่า ไปล่วงหน้านะครับแต่ผมเดาว่า หลังคืนนี้ตี 3น่าจะมีการขยับตัวขึ้นนะครับ จะมากหรือน้อยเนี่ยอันนี้ผมไม่สามารถจะเดาได้นะครับเพราะกราฟมันนิ่งมากนิ่งจนผม เดาทางไม่ถูกอะนะ แล้วก็ไม่กล้าขายด้วยนะครับผมพูดเลยว่า เนี่ย ที่ผมซื้อไว้วันนั้นนะผมไม่กล้าขายนะ ทั้งที่ว่าผมได้กำไรนะผมขาย21เนี่ยผมรอคิวได้ ไม่นานด้วยมันก็จะขายได้ใช่ไหมครับแต่ ผมกลัวว่าขายไปแล้ว จะ ซื้อคืนราคานี้ได้อีกไหมนี่ เพราะกราฟมันนิ่งเกินไปที่ผมจะเสี่ยงนะผมพูดเลยว่าผมไม่กล้าเสี่ยง อันเนี้ยผมนั่งดูแล้วผมไม่กล้าเสี่ยงผมเป็นกราฟที่เล่นแล้วโอกาสที่จะไม่ได้เหรียญกลับคืนสูงนะครับเพราะถ้าขึ้นแล้วขึ้นเลยอ่ะขึ้นแบบ มันเป็นช่วงที่ขึ้นแบบน่ากลัวนะครับขึ้นแบบ ถ้ามันขึ้นนะผมว่ามันขึ้นแบบเราซื้อราคานี้ไม่ได้แล้วอ่ะที่ผมซื้อไว้ราคาที่20เนี่ย ผมกลัวเมื่อผมขายไปแล้วตรงเนี้ยผมจะซื้อ20ไม่ได้อีกหลายวันนะครับหรืออาจจะไม่ได้อีกเลยนะครับ เพราะต้องดูสถานการณ์หลังตี 3คืนนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่า ผม ฟังข่าวมาผิดหรือไปดูข่าวมาผิดนะครับมันก็มโนไปเองนะครับก็คือเป็นคำ แบบเป็นคำพูดที่มันเชื่อถือไม่ได้นะครับเป็นการเดาล้วนๆนะครับผมคิดว่าหลังตี 3คืนนี้ มันน่าจะเริ่มมีการขยับขึ้น นะแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นเท่าไหร่ถ้าขยับลงเนี่ย ก็แสดงว่าผมเดาผิดนะครับเดาผิดชัดๆเลยนะครับอันนี้เป็นการเดานะครับแต่ความรู้สึกผมว่ามันขึ้น นะครับว่ามันขึ้น เพราะมันแปลกๆที่ว่ามันแปลกๆคือที่ผมสังเกตคือ เห็นแท่งนี้ไหมครับ มันเขียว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 แดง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 แล้วก็ไปเขียวเขียวแล้วก็ขึ้นเขียวเลยนะ แล้วก็พอมาวันเนี้ย มันผิดสังเกตเห็นไหมครับ มันแดงซ้อนซ้อนซ้อนติดกันหนาแน่นมากเลยแล้วก็มาเขียวเนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ยนะผมคิดว่าหลายคนเริ่มใจจดใจจ่อที่จะ ดูราคา ว่าจะเอาไงดีจะ ปล่อยให้ขึ้นไปต่อไหมแต่ครั้นี้ถ้าขึ้นไปอ่ะ ขึ้นไป22ได้23ได้ รายใหญ่จะยอมไหม เนี่ยผมกลัวว่ารายใหญ่จะยอมไหม ไม่ใช่รายใหญ่ไม่ยอมให้ขึ้นอีกนะ พอขึ้นไป22ก็ตั้งซื้อเลย21เท่านั้นนะครับไม่ยอมให้ขึ้น กลัวจะเป็นแบบวันนั้นอีกนะครับก็ต้องรอดูว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมนะแต่วันนี้ ผมยังไม่ซื้อไม่ขายทั้งนั้นเหรียญผมจะเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่ามีโอกาสที่จะ ซื้อในราคา20ไม่ได้อีกนะครับ ก็เลยยังเสียวๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ผมยังสงสัยอีกอย่างหนึ่งครับ อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆช่วย ตอบให้หน่อยนะครับใครที่รู้นะครับหรือว่าที่สงสัยเหมือนผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่า กราฟเนี่ย มันแต่งตัวหลอกเราได้ไหมครับ อันนี้ถามแบบโง่ๆเลยนะผมโง่จริงนะผมไม่ได้โง่หลอกมาหลอกลวงถามเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปผมนะผมโง่จริงๆแล้วผมอยากจะถามว่า มันแต่งหลอกได้ไหม คือมันมีแบบองค์ประกอบกราฟิกหรือว่ามีอัลกอริทึมอะไรที่เขียนแล้วทำให้กราฟมันวิ่งแบบเนี้ย คือแบบ หลอกเราอะ แบบเนี้ยประมาณเนี้ยที่ผมคิดนะ พี่ๆเพื่อนๆมีท่านใดที่คิดเหมือนผมหรือว่ามีความรู้ที่มาเปิดสมองให้ผมหน่อยนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ได้เลยครับจะว่าผมโง่ก็ได้นะครับแต่ขออย่างเดียวครับคอมเมนต์ก็คือ เจาะจงที่ตัวผมนะครับอย่าเหมารวม ไม่เอานะครับเพราะว่า หลายคนหลายท่านที่เข้ามาดูเขาไม่ได้ ทำคลิปกับผมและเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผมและเขาก็ไม่ได้รับรู้ในตัวผมเขาเพียงแค่หลงเข้ามาดูเท่านั้นนะครับ การที่เรา จะว่าหรือจะติเนี่ยผมน้อมรับทุกคำพูดและคำตัดสินของเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านอยู่แล้วครับ เพราะผมเป็นคนทำคลิปต่างมุมผมก็ต้องยอมรับ กระแสที่มันจะตอกกลับมาผมแบบแรงๆต่างมุมได้เช่นกันนะครับ และก็ ใครที่อยากจะพูดคุยในกลุ่ม LINE นะครับที่เด้งฮืดๆอยู่เนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดู ก็คือจะเด้งคุยกันเนี่ย คุยกันทั้งวันครับไม่มีแบบ ทะเลาะกันบางคนก็มาแชร์คลิปนะครับแชร์คลิปในกลุ่มนะครับแชร์กันอะไรกัน ทางกลุ่มเราจะไม่ว่านะครับ ทางในกลุ่มที่ตั้งเนี่ยคือจะไม่ว่าว่าเฮ้ยเอาคลิปของคนอื่นมาแชร์ได้ยังไงพูดถึงคนอื่นได้ไงไม่เกี่ยวครับเพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Open Source เป็นกลุ่มของชุมชน LUNC Thailand ของทุกคนครับทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนสามารถจะ ปรุงแต่งปรับแต่ง ให้มันเป็นในแบบฉบับของเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะให้มันเป็นนะครับ เพราะ ผมอยากจะให้กลุ่มนี้อยู่อย่างมีความสุขนะครับเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมทิ้งไว้ทุกคลิปเลยครับใต้คลิปอ่ะมันจะเป็นรูปตัวอักษรใช่ไหมครับอักษรที่เราจะไปกดนะครับมันจะเป็นรูปอักษรลงด้านขวามือก็กดปุ๊บแล้วก็จะเห็นคำว่า บรรยายเพิ่มเติมครับนั่นแหละครับลิงก์ตรงนั้นแหละครับที่เราจะเข้าไปที่กลุ่มคุยกันทั้งคืนครับตอนนี้สมาชิกก็293คนนะครับ ไม่มีเรื่องอะไรครับคุยเล่นๆกันนะครับเรื่องเก่าๆนะครับได้สารพัดเรื่องครับ ยันผลไม้ก็คุยกันได้หมดนะครับไม่ กลุ่มนี้ ไม่มีทะเลาะกันนะครับไม่มีทะเลาะกันเลยนะครับที่ผมดูนะไม่มีทะเลาะกันเลยนะครับ เนี่ยไหมครับ นี่ขนาดเจ้าของกระดานมาเองนะครับเห็นไหมครับพายุใหญ่จะมา ลมจะนิ่งๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีเจ้าของมาเลยนะเจ้าของ <laughs> อันนี้ก็หยอกๆนะครับหยอกเล่นเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ชื่อว่าใครจะตั้งเข้าไปครับ ก็ ทุกคนก็น่าจะคิดคล้ายๆกันนะว่า มันนิ่งเกินไป แต่ความรู้สึกผมว่าหลังที่3ขึ้นเนี่ยมันขึ้นนะครับ ก็ขอให้มันขึ้นอย่างที่ใจผมคิดนะครับจะได้มีค่ากาแฟเพิ่มขึ้นสักหน่อยนะครับ ถ้านิ่งอย่างนี้นานๆเล่นยากครับ เสียวว่า ขายแล้วซื้อกลับมาไม่ได้นะครับเพราะติดรายใหญ่ขวางนี่อดเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝาก คำถามไว้ด้วยครับว่าคลิปกราฟเนี่ยมันแต่งองค์ทรงเครื่องหลอกเราได้ไหมครับ นะครับ ก็ ผมก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ กดให้กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับ ให้กับช่องของ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆนะครับ ผมไม่มีสิ่งใดตอบแทนพวกท่านเลยนะครับ ก็มีอยู่แค่อย่างเดียวว่าขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกความเห็นนะครับ ขอบคุณทุกคำติชมนะครับ ก็จะนำไปพัฒนาช่องให้ดีขึ้นนะครับ ก็คืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับ นอนหลับฝันดีครับ ตื่นมาขอให้ลูน่า ไปที่1 บาทครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้เช้าครับนอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ